ยมบาลก็ยังอยากมาเกิดในโลกมนุษย์ โลกมนุษย์นี่แหละ เป็นแหล่งบุญที่ชัดเจนที่สุด เป็นถิ่นที่เหมาะแก่การเพาะปลูกต้นบุญเป็นที่ยิ่ง เรื่องที่กล่าวมาข้างต้นนั้น แสดงให้เห็นแล้วว่า แม้แต่ท้าวสักกะอยู่บนสวงสวรรค์ ก็ยังพยายามดิ้นรนลงมาทำบุญในโลกมนุษย์ เราเองอยู่ในโลกมนุษย์ ไม่ต้องดิ้นรนไปทำบุญในโลกอื่น เพียงทำบุญกับธนาคารบุญต่างๆในโลกใบนี้ ก็สามารถได้รับบุญอย่างเต็มเปี่ยม ยังจะใจจืดใจดำไม่ยอมทำบุญอยู่อีกกระนั้นหรือ รู้ไหมว่าการที่เราไม่ยอมทำบุญนั้น ทำให้พญายมท่านผิดหวังกับเรามากมายขนาดไหน ทำไมพูดอย่างนี้ เพราะพญายมเองก็ต้องการให้สัตว์ที่ตายแล้วทุกตัวได้ไปเกิดในสวรรค์ ไม่ได้อยากให้มาทรมานทรกรรมในเมืองนรกเลยแม้แต่น้อย ดังความที่ปรากฏในเทวทูตสูตรว่า พญายมจะถามสัตว์นรกทุกตัวอย่างย้ำแล้วย้ำอีก ถามแล้วถามอีกว่า คิดดูหรือยัง คิดอีกหน้านะ วันนั้นเห็นพระไม่ใช่หรือ ตอนวันเกิดล่ะใส่บาตรบ้างหรือเปล่า วันเกิดพ่อล่ะ ทำบุญให้ท่านบ้างไหม วันเกิดพ่อไม่เคย แล้ววันเกิดแม่ล่ะ ใส่บาตรทำบุญให้ท่านบ้างหรือเปล่า เพื่อให้ผู้ตายนั้นระลึกถึงคุณงามความดีของตนเองให้ได้ ต่อเมื่อถามแล้วถามอีกสัตว์นั้นก็ยังระลึกถึงคุณงามความดีอะไรของตนเองไม่ได้เลย นั่นแหละ ถึงตอนนั้นแหละ พญายมท่านจึงจะนิ่งวางอุเบกขา ทำใจว่า ดูท่าไอสัตว์นรกตัวนี้จักเสวยทุกข์มหันต์พูดยังไงลุ้นยังไงมันก็ยังระลึกถึงกรรมดีไม่ได้เพราะไม่มีดีอะไรให้นึกได้เลย ท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท โลกมนุษย์นี่แหละช่างเหมาะนักกับการทำบุญ ไม่มีที่ไหนจะสุดยอดเท่ากับโลกมนุษย์ของเราอีกแล้ว ขนาดท่านยมราชเองยังปรารถนาจะมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อจะได้ทำบุญ จะสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี บำเพ็ญบารมีให้แก่ชีวิตของตนเอง ดังความปรากฏในยมราชสูตร ว่าด้วยพญายมว่า พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เรื่องเคยมีมาแล้วพญายมก็เคยคิดว่า ชนเหล่าใดทำบาปกรรมไว้ในโลกมากมาย ชนเหล่านั้นย่อมถูกนายนิรบาลทรมานด้วยวิธีการต่างๆอย่างนี้ โอ้หนอ เราพึงได้ความเป็นมนุษย์ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงเสด็จอุบัติในโลก เราพึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพึงแสดงธรรมแก่เราและเราพึงรู้ทั่วถึงธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น น่าดีใจอย่างมากมาย ที่แท้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโชคลาภ มีโอกาสดีกว่าใครอื่นหลายเท่าตัวนัก